สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของชาวลาว สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬ-บอลิคำไซและสนามบินบึงกาฬ นายกรัฐมนตรีไทยและลาวร่วมกันวางศิลาฤกษ์สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬ-บอลิคำไซซึ่งดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว 60% โดยโครงการก่อสร้างจะช่วยส่งเสริมการคมนาคมขนส่งระหว่างไทยกับลาวและเชื่อมโยงในภูมิภาคระหว่างไทยลาวเวียดนามบนเส้นทางหมายเลข 8 รวมถึงสามารถเชื่อมต่อไปยังจีนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นทำให้การค้าขายในภูมิภาคคล่องตัวและเจริญก้าวหน้า สำหรับจังหวัดบึงกาฬยังมีโครงการก่อสร้างสนามบินเชิงพาณิชย์อีกด้วยจากการศึกษาเบื้องต้นจะใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 3,152 ล้านบาทบนเนื้อที่ 4,400 ไร่ จากเพจข่าวลาวโทรโข่งก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมองมาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องลาวไทยแขวงบริคำไซและจังหวัดบึงกาฬที่จะได้เดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสะพานแห่งนี้ไทยใช้งบไม่เยอะลาวก็น่าจะใช้งบเงินกู้ไม่มากและอัตราดอกเบี้ยก็คงต่ำแต่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจะมากขึ้นทั้งสองฝั่ง ท่านต่อไปครับ จุดแข็งคือหัวจุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในหัวพี่โน้ตได้กล่าวเอาไว้เหมาะมากกับนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศนี้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวประชาชนกับประเทศจะเป็นยังไงไม่สนออกงานอย่างเดียวน่าจะตั้งชื่อสะพานนี้ว่าสะพานควายนะ ท่านต่อไปครับ ก่อนโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 จะแล้วเสร็จและเปิดใช้งานกรุณาซ่อมแซมถนนทางหลวงหมายเลข 13 เหนือกับ 13 ใต้ด้วยนะเพราะตอนนี้สภาพพื้นผิวถนนยังกับผิวดาวอังคารเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้ว ท่านต่อไปครับ ดีมากชื่นชมผู้นำทั้งสองประเทศที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันผ่านโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ต่อไปประชาชนทั้งสองประเทศก็จะเดินทางไปมาหาสู่และขนส่งสินค้าได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นท่านต่อไปครับ เห็นนายกรัฐมนตรีลาวและไทยจับมือทักทายกอดกันอย่างชื่นมื่นเป็นภาพที่น่าประทับใจมากอยากให้นายกรัฐมนตรีลาวอยู่ที่ไทยเลยไม่ต้องกลับลาวเผื่อคนไทยอยากจะได้คนดีมีฝีมือไปบริหารประเทศผลงานเป็นที่ประจักษ์ประเทศลาวเป็นยังไงก็ดูเอา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยและสนับสนุนให้คนไทยรับนายกรัฐมนตรีลาวเอาไว้คนลาวยกให้ฟรีหรือจะเอาทั้งคณะรัฐมนตรีก็ได้นะแต่ไม่ต้องเอานายกรัฐมนตรีไทยมาแลกนะคนลาวไม่เอาไม่อยากหนีเสือปะจระเข้แค่นี้ก็สุดจะทนแล้วฉลาดส่องใส ท่านต่อไปครับ ยินดีกับพี่น้องชาวบริคำไซด้วยต่อไปการค้าขายและการเดินทางก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เศรษฐกิจและราคาที่ดินแถวนั้นจะพุ่งขึ้นอย่างแน่นอน ขนาดหลวงพระบางเป็นเมืองท่องเที่ยวอยากได้สะพานข้ามแม่น้ำโขงยังไม่ได้เลย ท่านต่อไปครับ ที่ไหนที่มีความสะดวกสบายด้านการคมนาคมขนส่งที่นั่นก็จะมีความเจริญทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ต่อไปแขวงบริคำไซจะเป็นเมืองเศรษฐกิจการค้าชายแดนที่มีมูลค่ามหาศาลอย่างแน่นอน เพราะจะเป็นจุดศูนย์กลางเชื่อมต่อระหว่างไทยและเวียดนาม ท่านต่อไปครับ อย่าคิดว่าลาวจะเสียเปรียบไทยถ้าสะพานนี้สร้างเสร็จแต่ให้คิดว่าลาวจะหาประโยชน์จากสะพานนี้ให้มากที่สุดได้อย่างไร เพราะทุกประเทศก็มุ่งหวังผลประโยชน์กันทั้งนั้น อย่ามีอคติต้องมองโลกให้กว้างขึ้นแล้วจะเข้าใจ ท่านต่อไปครับ ประเทศลาวจะได้ประโยชน์อะไรจากสะพานมิตรภาพแห่งนี้เพราะดูจากสะพานมิตรภาพทั้ง4แห่ง ก็เป็นแค่จุดเชื่อมต่อให้ไทยขนสินค้าเข้าลาวและให้คนลาวข้ามไปใช้เงินที่ไทย สรุปแล้วประเทศลาวเสียมากกว่าได้ คิดสิคิดท่านผู้นำ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายว่า สร้างให้คนลาวข้ามไปทำงานในประเทศไทยได้ง่ายขึ้นและส่งเงินกลับลาว ส่วนสินค้าก็มีทั้งของไทยและลาวเข้าออกแถมยังช่วยส่งเสริมให้คนไทยมาเที่ยวลาวอีกด้วย ควรปิดด่านชายแดนลาวเวียดนามจะดีกว่า ขนป่าไม้และทาสของลาวไปหมดแล้วแถมยังส่งคนเวียดนามมาอยู่ลาวแย่งอาชีพคนลาวอีกด้วย ท่านต่อไปครับ ถ้าสะพานสร้างเสร็จก็จะมีนักลงทุนต่างชาติแห่กันมาลงทุนที่แขวงบริคำไซอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการผลิตการขนส่งโลจิสติกส์และการท่องเที่ยว รัฐบาลลาวต้องเตรียมบุคลากรให้พร้อมเพื่อรองรับในอนาคต ท่านต่อไปครับ ต่อไปแขวงบริคำไซจะเจริญอย่างแน่นอนขนาดสะพานยังสร้างไม่เสร็จ ข่าวว่าราคาที่ดินแถวนั้นราคาพุ่งขึ้น 3-4 เท่าตัวลองคิดดูว่าถ้าสะพานสร้างเสร็จราคาจะไปถึงไหน บอกพี่น้องแถวนั้นอย่าเพิ่งด่วนขายนะ ท่านต่อไปครับ ถ้ามีถนนผ่านภูเขาและมีสะพานข้ามแม่น้ำถึงจะอยู่ไกลขนาดไหนความเจริญก็ไปถึง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอนาคตแขวงบริคำไซจะเป็นอย่างไร จะสร้างมูลค่าทางการค้าให้กับประเทศลาวได้อย่างมหาศาลอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ แขวงบริคำไซต้องสร้างสนามบินเชิงพาณิชย์เหมือนกับจังหวัดบึงกาฬด้วยนะ เพื่อรองรับการท่องเที่ยวและขนส่ง สะพานรองรับทางบกส่วนสนามบินรองรับทางอากาศต่อไปเศรษฐกิจจะเติบโตอย่างแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ ถ้าคุณลาวอยากไปเที่ยวจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยก็ข้ามไปขึ้นเครื่องที่สนามบินบึงกาฬ ค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงเพราะบินในประเทศ เช่นกันถ้าคนไทยอยากไปเที่ยวแขวงอื่นๆในประเทศลาวก็ข้ามมาขึ้นเครื่องที่สนามบินบริคำไซ ท่านต่อไปครับ จะดีมากถ้ารัฐบาลลาวมีการส่งเสริมให้ภาคธุรกิจลาวเข้มแข็ง เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจหลังจากสะพานสร้างเสร็จและเปิดใช้งาน เช่นผลักดันให้ผู้ประกอบการลาวผลิตสินค้าส่งออกไปไทยหรือนโยบายดึงดูดคนไทยมาเที่ยวลาว ท่านต่อไปครับ ทุกครั้งที่กล่าวถึงประเด็นสำคัญของการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว คือการส่งเสริมการค้าขายเพื่อความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจทั้งสองประเทศ แต่ที่ผ่านมาลาวได้ประโยชน์น้อยมาก ดังนั้นรัฐบาลต้องคิดใหม่ทำใหม่กับสะพานแห่งนี้ ท่านต่อไปครับสำหรับฉันคนแขวงบริคำไซคิดว่าสะพานแห่งนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับทั้งคนลาวและคนไทยอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือการท่องเที่ยว ส่วนใครจะได้มากได้น้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลจะช่วยส่งเสริมอย่างไร ท่านต่อไปครับ ถ้าประเทศลาวอยากเป็นฮับโลจิสติกต้องสร้างเส้นทางคมนาคมขนส่งเชื่อมต่อกับทุกประเทศที่มีพรมแดนติดกัน ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำ เพราะตลาดใหญ่คือประเทศจีนและประเทศลาวก็มีพรมแดนติดกันกับประเทศจีนด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยถ้าสร้างได้จะดีมากแต่ก่อนอื่นควรทำการคมนาคมขนส่งภายในประเทศให้ดีซะก่อนนะ ถนนทุกสายต้องได้มาตรฐานไม่ใช่เป็นหลุมเป็นบ่อ ตามชนบทก็ต้องลาดยางมะตอยให้หมดไม่ใช่มีแต่โคลนกับฝุ่น ท่านต่อไปครับ ไม่ทราบว่าสะพานแห่งนี้จะสร้างเสร็จปีไหนอยากเห็นความเจริญของแขวงบริคำไซแล้ว รับรองว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นอย่างแน่นอน บอกพี่น้องชาวแขวงบริคำไซเตรียมตัวต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้เลย ท่านต่อไปครับ อนาคตแขวงบริคำไซจะเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งอย่างแน่นอน จากเป็นเมืองที่มีความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจน้อยเป็นอันดับต้นๆของลาว ต่อไปจะเป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจดีเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ ชื่นชมรัฐบาลทั้งสองประเทศที่สร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวเชื่อมต่อตรงจุดนี้ เพราะถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าที่ดีมาก มันสามารถเชื่อมต่อไปยังประเทศเวียดนามได้เลยคมนาคมขนส่งไทยเวียดนามก็จะผ่านลาว ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวแขวงบริคำไซด้วยนะ ต่อไปความเจริญก็จะมาถึงทุกคน เตรียมหาช่องทางกันได้แล้วว่าจะประกอบธุรกิจอะไรหลังจากสะพานสร้างเสร็จและเปิดใช้ รัฐบาลก็ควรจะให้ความรู้และสนับสนุนด้วย นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาวไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ